สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ช่อง PormyCH นะคะ วันนี้เราก็จะมีละครสั้น FC เรื่อง เที่ยวบ้านเพื่อน 1 วัน ตามไปดูกันเลยจ้า เป็นยังไงนะ อากาศดีแบบนี้ เราต้องเอาที่นอนมาซักและตากแดดจะได้หอมๆ ว่าแต่ลูกชายของเราตื่นหรือยังนะ เหมือนเดิมอีกแล้วเหรอเนี่ย แม่ไม่คิดจะเปลี่ยนเมนูบ้างหรือไงนะ กินจนน่าจะเป็นไข่ดาวอยู่แล้วนะเนี่ย อะไรอะซุปผักขม โอ้โห ครบเซตเลย จะว่าไป ถ้าเรามีน้อง เราก็อาจจะแบ่งให้น้องสักลูกหนึ่งก็ได้ เราจะได้กินแค่ลูกเดียว นั่นน่ะสิ เฮ้ย แม่นะแม่ ขอเป็นข้าวต้ม ข้าวผัด อะไรแบบนี้ก็ได้ไม่ได้หรอตอนเช้าน่ะ ทำไมต้องเป็นไข่ดาวไส้กรอกซุปอะไรแบบนี้ด้วยนะ ช่างเถอะ ไว้ค่อยคุยกับแม่แล้วกัน เหมือนจะได้ยินเสียงอะไรแว่วๆ เหมือนมีคนนินทาเลยอะ หรือว่า ไม่ได้การละ ต้องเป็นไอ้ลูกชายของแม่แน่ๆเลย ทำไมล่ะ ไม่ชอบอาหารเช้าที่แม่ทำใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องแอบส่องดูซะหน่อย ว่าจะกินหมดหรือเปล่านะ หรือว่าเอาทิ้งถังขยะไปแล้ว แต่ทุกครั้งก็หมดนี่นา จะเห็นหรือเปล่านะ ฉันสายลับเก่า ดูหนังมากไปแล้ว นั่นไม่เห็นจริงๆด้วย โอ้โห กินอย่างอร่อยอร่อยเลยเหรอเนี่ยลูก แม่ก็คิดว่าลูกทิ้งถังขยะ ที่ไหนได้ ลูกกินหมดเลยเหรอเนี่ย ดีใจจนน้ำตาไหลเลยฉัน โอ้โห สงสัยจะอร่อยมากใช่ไหม พรุ่งนี้แม่จะจัดให้3 ฟองเลยจ้ะ โอ้ย ดีใจจังเลย จริงสิ เมื่อคืนลูกบอกว่า ขออนุญาตไปเที่ยวบ้านเพื่อนนี่นา จะลืมไปหรือยังนะ รีบกินดีกว่า อยากไปเที่ยวบ้านต้นน้ำจะแย่อยู่แล้ว ไม่รู้ว่าจะอยู่บ้านหรือเปล่านะ ไลน์ไปก็ไม่ตอบ โทรไปก็ไม่รับ มีโทรศัพท์ไว้ทำไมเนี่ย เพื่อนพวกนี้นี่ กลุ่มแชทก็มีแค่เราคนเดียวที่ถามและตอบอยู่คนเดียว ทำไมอ่ะ แล้วตั้งกลุ่มมาทำไมอ่ะ ตั้งมาแล้วก็ไม่พูดกับคุย เฮ้ย เราก็เหมือนคนเฝ้ากลุ่มเลยนี่นา นี่ถ้าเรามีน้อง ก็คงไม่ต้องงอเพื่อนหรอกนะ เล่นกับน้องก็คงจะสนุก แม่นะแม่ งอนแล้ว งอนเรื่องอะไรจ๊ะอุ๊ย กินข้าวใกล้หมดแล้วเก่งจังเลย ลูกชายของแม่ โหแม่ครับแค่กินข้าวหมดไม่ถือว่าเก่งนะครับตบมือทำไมเนี่ย อายจังแม่นี่ตลกจริงๆเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวกินข้าวเสร็จผมขอ ไปบ้านต้นน้ำ EQ นะครับแม่ ไปสิ แต่อย่าลืมกลับมากินข้าวเที่ยงกับแม่นะแม่เหงาเข้าใจหรือเปล่าลูกฮะ ขอโทษนะครับแม่ คงจะไม่ได้ งั้นผมกลับเย็นๆหน่อยนะครับแม่ไปบ้านเพื่อนทั้งที โหแม่นี่ ต้นน้ำต้นน้ำต้นน้ำอยู่หรือเปล่านะ ขออยู่ด้วยเถอะเบื่อจะตายอยู่แล้ว นั่นพ่อต้นน้ำอยู่ด้วยนี่นา สวัสดีครับพ่อ ต้นน้ำอยู่หรือเปล่าครับพ่อ
ต้นน้ำไม่อยู่จ้า ไปซื้อของกับแม่ คงจะกลับเย็นๆน่ะ ถ้ายังไงเย็นๆแวะมาอีกทีก็ได้นะ
อ๋ออย่างนั้นหรอกเหรอครับถ้ายังไงไว้ผมมาใหม่นะครับ ไม่อยู่เหรอเนี่ย โห ไปบ้านอีคิวก็ได้ อีคิวน่าจะอยู่บ้านนะวันนี้วันเสาร์ จะเล่นอะไรกันดีนะ ไปเล่นที่สวนสาธารณะหรือจะเล่นไมน์คราฟต์อยู่บ้านดีนะพ่อครับ อีคิวไม่อยู่หรอครับ อีคิวเหรอเมื่อคืนท้องเสียไปนอนโรงพยาบาลน่ะ น่าจะกลับพรุ่งนี้แหละเดี๋ยวพ่อว่าจะไปเยี่ยมเหมือนกัน อ๋อเหรอครับถ้าอย่างนั้นฝากเยี่ยมด้วยนะครับขอให้หายป่วยเร็วๆนะครับ ได้ได้เดี๋ยวพ่อบอกให้ก็แล้วกันนะ ครับขอบคุณมากเลยครับ โอ้โห วันนี้เป็นวันอะไรเนี่ยไม่มีคนอยู่บ้านเลยเหรอ ขาดบ้านใครอีกนะ ลองไปหาข้าวฟ่างดีกว่าเผื่อข้าวฟ่างจะอยู่ นี่ไง สวัสดีครับคุณแม่ ข้าวฟ่างมาร้านหรือเปล่าครับวันนี้ อ้าว มาหาข้าวฟ่างเหรอกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนข้าวฟ่างไม่ได้มาจ้าวันนี้ ไปเรียนพิเศษนะจ้า ว่าแต่ ทำไมไม่โทรคุยกันล่ะฮะมาเสียเที่ยวแท้ๆเลยนะเนี่ยต้น นั่นนะสิครับวันนี้ไปบ้านใครก็ไม่มีใครอยู่บ้านเลยโทรหาก็ไม่มีคนรับสักคนเลยนะครับเนี่ยคุณแม่ อย่างนั้นหรอกเหรอจ๊ะ แล้วนี่กินข้าวมาหรือยัง กินอะไรไหม แม่เลี้ยงเอง ไม่เป็นไรหรอกครับคุณแม่ เดี๋ยวผมก็จะกลับแล้ว ผมว่าจะแวะไปบ้านเจแปนหน่อยนะครับคุณแม่ แต่อย่าลืมบอกข้าวฟ่างด้วยนะครับ ว่าผมแวะมาหา และฝากบอกข้าวฟ่างด้วยนะครับ อ่านไลน์กลุ่ม แล้วก็โทรหาเพื่อนๆบ้างนะครับ ได้เลยจ้า เดี๋ยวแม่จะบอกให้นะจ๊ะ โชคดีนะลูกนะ กลับบ้านดีๆล่ะ ครับผม โอ้โห นัดกันไม่อยู่บ้านหรือยังไงเนี่ย ไม่อยู่สักคนเลย หลังสุดท้ายแล้วนะ ถ้าไม่อยู่นี่ กลับบ้านไปนอนเล่นละ เจแปนจงอยู่ เจแปนจงอยู่ อยู่บ้านด้วยเถอะนะเจแปน อยู่ไหมนะ นั่นคุณยายอยู่บ้านนี่นา เจแปนก็คงจะอยู่บ้านเหมือนกัน สวัสดีครับคุณยาย เจแปนอยู่บ้านหรือเปล่าครับ
อ๋อ เจแปนไม่อยู่หรอกจ้า ไปบ้านปู่กับย่าน่ะ กลับประมาณวันอาทิตย์นะจ้า ถ้ายังไงไม่เป็นไรนะ เอามันเผาไปกินลูก ยายกำลังเผาร้อนๆเลย เอาไปฝากแม่ด้วยนะ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับคุณยาย แล้วนี่คุณยายอยู่บ้านคนเดียวเหรอครับเนี่ย
ใช่จ้า ยายอยู่บ้านคนเดียว เดี๋ยวเจแปนก็กลับแล้ววันอาทิตย์ มาเอามันเผาไปกินลูก ร้อนๆเลย
ขอบคุณคุณยายมากเลยนะครับ ผมกลับก่อนนะครับ เฮ้ย ไม่มีใครอยู่บ้านเลยหรอกเหรอเนี่ย เฮ้ยนี่ก็เที่ยงแล้ว ไปไหนต่อดีนะ จริงสิ ไปหาพ่อดีกว่า เที่ยงแล้วยังไม่ไปกินข้าวอีกเหรอครับเนี่ย ถ้ายังไงผมไปก่อนนะครับ ขอล้างมือก่อน
พอดีว่าแฟนผมมารับนะครับ
พ่อจะไปกินข้าวหรือยังนะ นั่นไง พ่อครับ พ่อครับ อ้าว มาถึงนี่เลยเหรอ บอกแม่เขาหรือเปล่าเนี่ยว่ามาหาพ่อเนี่ยฮะ บอกแม่ว่าจะไปบ้านเพื่อนนะครับ แต่เพื่อนไม่อยู่เลยสักคน ก็เลยแวะมาหาพ่อนะครับ พ่อกินข้าวหรือยังครับ ไปกินข้าวกันนะครับ ไปสิไปสิ กินอะไรดีล่ะลูกฮะ อยากกินอะไร บอกพ่อมาเลย หรือว่าเราจะไปกินไก่ทอดกันนะ กินนะมะ ไก่ทอดปะ เดี๋ยวพ่อจะเลี้ยงเอง โอ้โห ไก่ทอด ดีจังเลยครับพ่อ ถ้าอย่างนั้นผมขอเฟรนช์ฟรายกับน้ำอัดลมด้วยได้ไหมครับพ่อ
น้ำอัดลมจะดีเหรอลูก แม่ก็ไม่ให้กินนะ ถ้าแม่รู้นี่ พ่อโดนเอ็ดแน่นอน
พ่อก็อย่าบอกแม่สิครับ เป็นความลับของเราสองคน อยากกินนะคะพ่อ ไก่ทอด เฟรนช์ฟราย น้ำอัดลมมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะคะพ่อ อยากกินนะครับ
เอาอย่างนั้นหรอกเหรอเนี่ย เฮ้ย พ่อก็ต้องยอมตลอดเลยใช่ไหมล่ะ และห้ามบอกแม่นะ ว่าพ่อเป็นคนให้กินน่ะ ไม่งั้นเราตายคู่แน่นอน ไปกินกัน
ผมไม่บอกหรอกครับ ผมสัญญา สรุปแล้ว ต้นไม้ ก็ไม่ได้เจอเพื่อนสักคน วันนี้เป็นวันเสาร์ ทุกคนต่างไปเที่ยว ไปเยี่ยมญาติ หรือไปเรียนพิเศษกันหมด เหลือเพียงเด็กชายต้นไม้คนเดียวเท่านั้น เฮ้ย น่าสงสารจัง ปะ ไปกินไก่กันดีกว่านะจ๊ะ